โอ้โห นี่เขาเรียกอะไรเอ่ย ขนมจีบหรือเปล่า นี่ครับ ขนมจีบต้ม ส่วนใหญ่จะเห็นนึ่งนะ อันนี้เขาต้มนะ นี่ขนมจีบไหมครับ
ขนมจีบต้มจ้า
อ๋อ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นนึ่งนี่เป็นขนมจีบต้มนะ
ปู20
อ๋อขนมจีบต้มเอานู่นเขาปั้นอยู่ข้างหลังนู่น นี่ ปั้นอยู่ข้างหลังนู่นเลย ขนมจีบต้มนะครับขนมจีบต้มใครเคยกินบ้าง มีหมู ไหนไหนไหนอ๋อต้องเป็นชุดๆไปใช่ไหม
แล้วแต่สั่งค่ะลูกละ5 บาทจ้า
ลูกละ5 บาท
รวมได้ทุกอย่าง
มาเวลาทำมันต้องให้มันสุกเป็นชุดนะจะได้รู้ว่าอันไหนสุกไม่สุก
ใช่ค่ะนี่หมูล้วนค่ะ
นี่หมูล้วน ลูกละ5 บาทนะ ลูกค้าลูกละ5 บาท นี่มาดูว่าทำนี่ มาแล้วมาแล้วอันนี้แหละลูกละ5 บาท อันนี้ลูกชิ้นหมูล้วนพับ นี่ ปั้นเองกับมือ พอมันสุกมันจะลอยขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ไปกลับเวลามันพอมันสุกมันจะลอยขึ้นมา
ใช่ต้องปิดฝา
แล้วเราก็ช้อนต้องปิดฝาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ฉีดน้ำมันงาค่ะ
อ๋อ เปลี่ยนน้ำมันงา มันจะหอมน้ำมันงาเนาะ
ใช่
เนี่ยเนื้อหมู อันนี้สูตรฮ่องเต้อะ สูตรจีนกวางตุ้ง นี่ อันนี้เป็นหมูปูผสมกันหมูปู นี่เขาทำแบบนี้ หมูปูขายดีกว่าเหรออันนี้อันไหน
หมูปูกับหมูกุ้ง
อ๋ออันนี้แพงเอ้ยเท่ากันนี่ราคา
เท่ากัน 5 บาทเท่ากันหมดเลยค่ะ
5 บาทเท่ากันหมดเลย
ใช่
หมูกุ้งหมูปู ไข่กุ้ง มีไข่กุ้ง ไข่กุ้งนะ นี่เขาปิดฝาไว้ก่อน เนี่ยปิดฝาไว้เดี๋ยวเพื่อมันจะได้สุกเร็วขึ้นนะ พอสักครู่เดี๋ยวเปิดขึ้นมาก็น่าจะลอยแล้วสุกแล้ว นี่ ถนนคนเดินประจวบนะครับ ถนนคนเดินประจวบ เอากลับด้านแล้วกลับด้านแล้วพลิกแบบใหม่ ทำไมเพิ่มเนื้อที่เหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพิ่มเนื้อที่นะ อันนี้อะไรเขาเรียก ทำไมภาษาเขาเรียกอะไรน้ำจิ้มอะไรนะ
ไม่ใช่จิ๊กโชว์ค่ะ
ไม่ใช่ชิโช
เป็นน้ำจิ้มทำใหม่ค่ะ
อ๋อพี่เอ๋ผมนึกว่าชิโชมันไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะพอดีคนไม่ค่อยทานจิ๊กโชว์ค่ะก็เลย
น้ำจิ้มทำใหม่ เนาะบางคนเขา
ปรุงใหม่
เห็นว่าเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย เนี่ยถ้าสุกมันจะลอยอย่างนี้เลย ลอยแล้วจ้าลอยแล้วจ้าก็ประมาณ5 นาทีเองนะ3 นาที5 นาทีก็สุกแล้ว ร้านขนมจีบ ต้มนะ ขนมจีบต้มนะครับว้าว